ชายที่ไม่ใช่ผู้วิเศษ แต่เป็นผู้ทำให้เกิด Creative University เพชร โอสถานุเคราะห์
There are places I remember all my life.
คือจริงๆมหาลัยกรุงเทพนี่ก็เป็นสถาบันที่เก่าแก่นะ มีมาครบ 50 ปีละนะครับ ก่อตั้งโดยคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ผมเป็นผู้มาสืบทอด แล้วก็เห็นว่าในโลกสมัยเนี้ยมันเป็นเรื่องของ global มันเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ นวัตกรรมที่เอามาต่อยอดกันน่ะ คือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่คนหนึ่งคน หรือห้องเรียนหนึ่งห้อง มันจะต้องเชื่อมโยงจากในรั้วมหาวิทยาลัยไปสู่โลกภายนอก
ผู้เข้ามาบริหารงานมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ด้วยแนวคิดการสร้าง Creative University จนเป็นที่ยอมรับ
เห็นได้ว่าพวกโซเชียลมีเดียหรือ Facebook เนี่ยจะเป็นที่แพร่หลายนะครับ แล้วก็โลกของอินเทอร์เน็ตมันก็เป็นฐานความรู้ที่ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นความรู้และประสบการณ์จึงไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในตำราหนึ่งเล่มสองเล่ม หรือจะ10เล่มก็แล้วแต่ไม่ได้จำกัดอยู่ที่อาจารย์หนึ่งคน เพราะฉะนั้นนักศึกษาเองเขาก็ได้ออกไปสัมผัสโลกนอกห้องเรียนทั้งของจริงทั้งผ่านสื่อแบบอินเทอร์เน็ต ซึ่งเขาสามารถจะเชื่อมโยงได้กับทั่วโลก แชร์ความรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับ สังคมเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นในห้องเรียนก็ควรจะเป็นเหมือนกัน การเรียนการสอนมันก็เปลี่ยนไปแทนที่เป็นครูสอนหน้าชั้นใช่ไหมครับ ก็เป็นเด็กทำงานกันเป็นกลุ่มมากขึ้น
โดยเน้นให้นักศึกษามีอิสระทางความคิดเพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่แตกต่างออกไปจากเดิม สร้างมิติใหม่แห่งการเรียนรู้
เด็กเขาเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือค้นพบอะไรได้ด้วยตนเอง เขาก็จะเข้าใจแล้วก็ได้เรียนรู้ได้อย่างลึกซึ้งกว่า
Before, I know I'll often stop and think about them. In my life, I love you more.
อย่างของเราเป็น Creative University เนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าเน้นเรื่องของนิเทศหรืออาร์ตแต่เพียงอย่างเดียว ในมุมมองของเราความคิดสร้างสรรค์ต้องมีอยู่ทั้งในเรื่องของ business หรือธุรกิจนะครับ ซึ่งเราก็มีกลุ่มคณะที่เกี่ยวกับ Creative Business แล้วก็ต้องดูแลเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เรียกว่าตอนนี้ ทุกคน เห็นคุณค่าของมันมาก กลุ่มนักศึกษาหรือคณะที่เกี่ยวกับ Creative Science หรือทางด้านวิทยาศาสตร์ ซึ่งเราก็มีเนี่ยนะครับ ทั้งวิศวะแล้วก็ พวก Applied Art อย่างเช่น Computer Science คนคิดซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันใหม่ๆ เวลาเขาคิดอะไรมาได้ดีๆ มันก็ต้องมีนักกฎหมายมาช่วยดูแล ไม่งั้นเดี๋ยวก็ถูก copy กันไปเต็มไปหมด แล้วก็สิ่งที่เขาคิดมา มันก็จะไม่เกิดเรียกว่า แรงกระตุ้นให้คนอยากทำงาน ถ้าไม่มีใครดูแลตรงนี้
But of all these friends and lovers, there is no one compares with you.
คณะกรรมการควบคุมคุณภาพทำอยู่เป็นเรื่องที่ดี ไม่ได้บกพร่อง แต่อาจจะมองซีกเดียว ว่า ตั้งมาตรฐานไว้แล้วทุกคนต้องออกมาต้องคือ การ follow มาตรฐานนั้นๆมันจะทำให้ทุกคนออกมาเหมือนกันหมด ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ดี แต่การที่มีมาตรฐานเป็นเรื่องที่ดี จะได้ไม่มีสถาบันที่ กิ๊กก๊อกหรือว่าเอาเปรียบ นักศึกษาประชาชนใช่ไหมครับ มาตรฐานจะต้องเอื้ออำนวยให้มีความแตกต่าง แล้วก็เอื้ออำนวยให้เราคิดก้าวล้ำ ไม่ใช่ตามมาตรฐาน เพราะมาตรฐานจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันอิงของเดิม ไม่ได้อิงของใหม่ ของใหม่ที่จะเกิดขึ้น ไม่มีใครเดาได้ว่าจะเป็นยังไง สถาบันการศึกษาควรจะมีสิทธิ์ในการทดลองแล้วก็แต่ไม่ได้หมายความว่าทดลองกับเด็กนะ แต่ว่า ในการที่จะ ถกวิเคราะห์แชร์กว่ามันจะออกมาได้เนี่ย มันก็จะต้องมีสถาบันแบบเราหรือสถาบันการศึกษาชั้นนำในโลกในต่างประเทศอ่ะ ที่เขาเห็นว่าการศึกษาที่เหมาะสำหรับโลกอนาคตจะเป็นอย่างไร ผมคิดว่า แต่ละมหาวิทยาลัยควรจะมี character ไม่ซ้ำแบบกัน ถ้าแต่ละสถาบันมีทิศทางเหมือนกันหมด มันก็น่าเบื่อ ผลที่จะกลับมาก็คือ คุณภาพของการศึกษาที่ทันโลก คุณภาพของนักศึกษา ที่ ไม่ใช่แค่ท่องจำตำราเรียน แต่ขวนขวายที่จะเรียนด้วยตนเอง และก็อาจจะหมายถึงการที่นักศึกษามีส่วนร่วมในการออกแบบหลักสูตร ของตนเองด้วยซ้ำไป ซึ่งในโลกอนาคตควรจะเปิดกว้างไปถึงตรงนั้น
Of all these friends and lovers, there is no one compares with you. And these memories lose their
คือมหาวิทยาลัยในประเทศไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันและก็สู้กับมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้ ในบางเรื่อง แต่ว่าในหลาย ๆ เรื่องเราเสียเปรียบอยู่ดี เพราะมาตรฐานของเขาเปิดกว้าง ในเรื่องของเทคโนโลยีเราไม่ได้เป็นรองใครนะครับ โดยเฉพาะที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ทางด้านนิเทศศาสตร์นี่เราเทียบได้กับทุกที่ในโลกนี้อาจจะเสียเปรียบเรื่องของทุนนะครับที่มหาวิทยาลัยต่างประเทศนี่มีกองทุนมหาศาล support เขาอยู่ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งที่อยากที่จะทำความเข้าใจกับ นักศึกษา ประชาชน รวมถึงผู้ปกครอง ก็คือ โลกนี้เปลี่ยนไปแล้ว เทคโนโลยีไปเร็วมาก ฉะนั้นมหาวิทยาลัย แบบดั้งเดิมที่เก่าแก่ ไม่ใช่มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดต่อไปแล้ว ในคณะต่างๆในศาสตร์ต่างๆเพราะมันมีศาสตร์ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะเก่าก็ไม่ใช่ว่าจะเก่าแล้วเชยถ้าเขาปรับปรุงตัวได้ตลอดเวลาอย่างมหาวิทยาลัยกรุงเทพนี่ก็50 ปีเพราะฉะนั้นไม่ใช่สถาบันใหม่ นะครับเราก็เป็นผู้นำในหลายๆเรื่องก็ต้องมาดูกันว่าเราเป็นผู้นำด้านใดบ้าง มันเป็นเรื่องของค่านิยมในประเทศไทยที่ยังมองว่ามหาวิทยาลัยของรัฐ โก้กว่า ดีกว่าซึ่งเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด นะครับ เขาดีกว่าเอกชนเฉพาะในบางเรื่องในศาสตร์เก่าๆใช่ แต่ในศาสตร์ใหม่ๆไม่ใช่ นะครับศาสตร์ที่จะต้องทันโลก ทันสมัยก้าวไปข้างหน้าไม่ใช่ เครื่องมือเครื่องใช้ไม่ใช่อย่าไปยึดที่ชื่อนะครับ เพราะว่า สิ่งที่คุณได้โลกมันเปลี่ยนไปไวนะครับเพราะฉะนั้น เรามาพูดกันถึง มันไม่ควรจะพูดกันแค่ปริญญาใบเดียวจากสถาบันใดแต่ต้องมาดูกันว่าประสบการณ์ที่เราจะได้จากการเรียนรู้การศึกษาเราจะได้ประสบการณ์แบบไหน ในระหว่างเรียน แล้วก็เมื่อเราจบไปแล้ว
Though I know I'll never lose affection for people and things that went before. I know I'll often stop and think about them.
ช่วงหน้า
แล้วก็การที่จะทำให้คนอ่านหนังสือ มันเป็นเรื่องยากอยู่พอสมควร มันต้องใช้เวลา